ฮัลโหลฮัลโหลโยเยสวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit Byของขวัญช่องที่จะเมา เรื่องของงานถักงานฝีมือ ก็ช่วงนี้กำลังเป็นกระแสฮอตฮิตมากเลยกับกระเป๋านะคะ จากไหมเส้นยักษ์เส้นใหญ่นั่นเอง ซึ่งขวัญก็ไปได้มาเหมือนกันนะคะ เป็นไหมขนแกะเส้นโด่งเส้นเท่านิ้วโป้งนะคะ จากในแอปส้มนั่นเองนะคะ ก็คลิปนี้ก็เลยจะมาชวนถักแต่ไม่ถักกระเป๋านะคะ ถักเป็นที่หุ้มหมอนนะคะ ซึ่งขวัญก็มีหมอนมินิอยู่แล้ว ว่าแล้วก็เข้าไปดูวิธีการถักกันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ไลค์แชร์ก็ฝากกดกันด้วยนะคะ จะได้ติดตามงานกันได้ตลอดไปค่ะ ไปถักกัน
โอเคค่ะ ขวัญก็ไปสั่งไหมนะคะในแอปส้มมา อันนี้เราจะเรียกกันว่า ไหมอุด้งไหมเส้นยักษ์กันนะคะ เดี๋ยวขวัญขอไปทำการม้วนให้มันเป็นทรงเรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาลงมือถัก
เราก็ได้ลูกบอลมาหนึ่งลูก เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ก็แกะจากความยุ่งเหยิงนะคะ แล้วก็ม้วนเป็นลูกบอล ทีนี้เราก็จะมาถักไหมขนแกะหรือไหมอุด้งเส้นใหญ่กันจ้า เอาจริงๆ ขวัญก็ยังไม่เคยถักไหมเส้นอุด้งใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะคะ ทีนี้ขวัญก็มีต้นแบบละก็คือหมอนปิกนิกของขวัญนั่นเองนะคะ ก็จะเอามาห่อหุ้มเขานั่นแหละนะ โอเคค่ะ แล้วก็ก้าวกลับหัวกลับด้านเสร็จแล้วก็ขึ้นเชือกกระตุก อย่าดึงจนแน่นนะคะ ใช้นิ้วมือก็คือนิ้วชี้กับนิ้วโป้งจิกเข้าแบบนี้แล้วก็พาด นะคะ สร้างห่วงหรือสร้างโซ่เขาขึ้นมานั่นเอง เอาแค่ลอดผ่านนะคะ ไม่ต้องถึงขนาดหลวมจนเกินไปแล้วก็แน่นจนเกินไปนะคะ ให้นิ้วผ่านแบบนี้ลืมนับเลย 1 2 3 โอเค 4 นะคะ อย่าแน่นจนเกินไป แค่พอดีนิ้วผ่าน เพราะว่าเดี๋ยวพอมันเกิดช่องว่างแล้วมันจะไม่สวยนะคะ ต้องเอาให้มันพอดีพอดี นะคะ ก็ประมาณ 9 ห่วง มาในห่วงที่ 2 ค่ะ เอานิ้วจิกเข้าไปในโซ่เนาะ เอาปลายที่ยาวนะคะ สอดเข้าไปข้างใน โดยใช้นิ้วเกี่ยวขึ้นมา แบบนี้ ตัวที่ห่วงเขายังค้างกันอยู่อย่างนี้นะคะ อีกทีนะคะ สอดเข้าไปในตัวโซ่ ที่เราขึ้นไว้เมื่อครู่ แล้วให้พอดีกับนิ้วแบบนี้นะคะ 1 ตัวโซ่กับ 1 ห่วง ระวังห่วงที่แล้วหลุดด้วยนะคะ ก็จะค่อยๆกระทึบแบบนี้ไปให้รอบเลยค่ะ และห่วงสุดท้ายของแถว ก็คือห่วงที่ 8 ขึ้น 9 โซ่นะคะ แล้วเราก็ ดึงขึ้นมาทั้งหมด 8 ห่วง นี้ดึงยากนิดนึง จากนั้นแล้วพลิกอีกด้านหนึ่ง แล้วก็เอาปลายด้านยาวสอดเหมือนเดิมนะคะ ช่วงหัวมุมนี้ค่อนข้างใส่ยากนิดนึง เราจะขึ้นงานลักษณะนี้ว่างานวงรีนั่นเองนะคะ ก็พยายามให้เขาไม่เล็กจนเกินไป แล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะ เดี๋ยวเป็นรูโหว่จ้า และห่วงที่ 14 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ก็จะประมาณนะคะ
2 นี้
เราก็ คล้องเหมือนเดิม นะคะ แล้วก็วนแบบนี้ค่ะ ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ เราจะเรียกการถักลักษณะแบบนี้ว่า finger knit นั่นเองนะคะ หรือการใช้นิ้วมือในการถักนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวถักขึ้นไปก่อน ส่วนจะได้กี่แถวนั้น เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะ ก็พาดด้านหลังแล้วก็ดึงขึ้นมาเลย ตรงๆธรรมดาไม่ต้องไปบิดห่วงไม่ต้องไปอะไรนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ข้อระวังก็คืออย่าดึงแน่นไปว่าเดี๋ยวห่วงหลุดนั่นเอง จริงๆเวลาใช้งานของการถัก finger knit แบบนี้นะมันใช้ได้2ด้าน อันนี้ก็คือด้านหน้า knit นั่นเองนะคะ ส่วนด้านนี้ก็คือด้านหน้า purl แล้วแต่ว่าใครจะชอบความปุกปุยแบบไหนยังไงนะคะ ถ้าปุกปุยแบบเป็นลายก็คือด้านหน้า knit ถ้าต้องการความ เป็นขนแกะขนแกะก็เอาด้าน purl ออกนะคะ ก็จะเป็นอะไรก็มาถึงช่วงท้ายกันแล้วนะคะ ก็เหลือปลายไหมนะ ก็ตัดสินใจดึงออกเลยค่ะ ปลดออกแบบนี้ระวังอย่างเดียวคือหลุดนี่เอง เอาปลายไหม สอดเข้าฝั่งนี้ เห็นด้านนี้เนาะห่วงนี้ แล้วก็สอดเข้าฝั่งนี้ทำฝั่งตรงข้ามกัน งงไหมไม่งงเนาะ สอดเข้าอย่างนี้ค่ะ เหมือนจะเป็นห่วงเนาะแล้วก็ดึงออกให้หมด แล้วก็จับห่วงฝั่งตรงข้าม แล้วก็เอาปลายไหมร้อยแล้วก็ดึง ค่อยๆทำทีละห่วงไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ จริงๆไหมเขาก็จะยืดได้อีกนิดหน่อย อันนี้คือห่วงเขาหล่นใช่ไหมคะ ห่วงเขาหล่นจะเป็นแบบนี้ แล้วก็เกี่ยวขึ้นมาจ้า การถักหน้านิดเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสลับเป็นด้านเพอก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนถักเนี่ยจะค่อนข้างยากนิดนึง แล้วเราก็มาไล่ลำดับห่วงกันนะคะ อาจจังหวะช่วงที่เราถักอาจจะมีตึงบ้างหย่อนบ้างก็ค่อยๆปรับค่อยๆดึงกันตรงนี้นะคะ ส่วนปลายไหมที่ยาวเราก็สอดเข้าไปข้างในของตัวหมอนเลยนะคะ แบบนี้ มัดปมสักหนึ่งทีกัน วันหนึ่งเขาเลื่อนหลุดหรือขาดออกจากกันนั่นเอง ชุบแบบนี้นะคะ แล้วก็ไหลเข้าไปในตัวหมอนได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็นอนหนุนโชว์ให้ดู1กลุ่ม ก็เป็นลักษณะอะไรประมาณนี้จริงๆต้องกลับด้านนะ แต่ว่าขวัญชอบแบบนี้นะจ๊ะ ก็เลยจะเป็นลักษณะลายเปียกันนิดนึงนะคะ ถ้าใครดูแล้วชื่นชอบเห็นว่าดีและมีประโยชน์ก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เราจะได้อัปเดตวิดีโอกันได้ตลอดส่วนตอนนี้ขวัญก็ขอ sleep ก่อนแล้วกันนะคะ เมื่อยมาก บายค่ะ แล้วค่อยพบกันในคลิปต่อไปนะคะ